นักเวทสุดโหดอาชีพใหม่ที่อัพเข้ามาปลุกผีให้ขึ้นมาสู้ได้ วันนี้เราจะมาเล่นอาชีพนี้กัน จะเป็นยังไงเนี่ยไปดูกันได้เลย แต่ก่อนจะดูกันเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันก่อนนะว่าน้องๆเนี่ยเล่นได้กี่วันแล้วก็อยากเล่นอาชีพใหม่อันไหนกันบ้าง แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ คือตอนเนี้ยทุกคนมีอาชีพใหม่เข้ามาเนาะอัปเดตเมื่อวานไม่มีอะไรเลย มีแค่อาชีพใหม่เข้ามา3อาชีพอ่ะเผื่อใครไม่ทันนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าแจ๊ดเป็นกรดไหลย้อนนะเนี่ยอาชีพแรกเลยคือ Undead เนี่ยเขาบอกว่ายิ่งตายเท่าไหร่ยิ่งเก่งขึ้น เมื่อเราโดนชุบขึ้นมาเนี่ยเราจะมี stat ที่ติดตัวตลอดไปก็คือยิ่งตายยิ่งเก่งนะอาชีพนี้เหมาะกับใครที่ชอบตายบ่อย อาชีพต่อมาคือ Beastmaster อาชีพนี้คืออัญเชิญหมาป่ามาช่วยสู้ได้ อาชีพต่อไปอาชีพนี้จะชอบมาก Necromancer อาชีพนี้คือหมอผีคือนักเวทสายดำนะฮะความสามารถของอาชีพนี้คือปลุกศพลัทธิขึ้นมาช่วยสู้ได้สูงสุด 6 ศพด้วยกันนะคะทุกคนเราก็ต้องขออภัยทุกคนนะคะจะเสียงแปลกๆเพราะว่านอนไปไม่กี่ชั่วโมงเองอ่ะอยากเล่นอันนี้เพราะว่าเราคือนักเวทสาวอ่ะซื้อเลย600 2,500 บัคโอ้ยไม่พอแน่เลยว่ะตึ้งคือไม่พอไม่ใช่อะไรหมายถึงว่าไม่พอกับการอัพขั้นแน่เลยอะขั้น2เนี่ยสำคัญขั้น2เขาบอกว่าผีที่เราปลุกขึ้นมาเนี่ยมันจะตีแรงขั้น3คือถ้าเรามีลัทธิหรือศพเยอะมากเยอะเท่าไหร่เนี่ยเรายิ่งมองเห็นได้ไกลแล้วก็ชัดขึ้นในตอนกลางคืนโอเค ขั้น3แล้วโอ้ยพี่สวยซื้อ Undead มายิ่งตายยิ่งเก่งโอ้ เหมาะกับพี่สวยมากตอนนี้คือต้องบอกก่อนเลยว่าเมื่อวานน่ะเขามีกิจกรรมเพชรคูณ2มันไม่ได้คูณในปาร์ตี้ มันมาคูณในนี้
อ่า
จะบ้า
ใช่มันคือใน map นะคะทุกคน
ไม่สบายมาไลฟ์ทุกคนดูกินยากดไหลย้อนไป stream ไปแบบใหม่มากเราจะได้ไม่ถึง100วันนะคะทุกคนเราจะเอาแค่ test อาชีพใหม่พอเนาะไม่งั้นมันจะนานเกินเดี๋ยวมีงานต่อไม่ทันแจ๊ดลืมเลยว่ะเล่นตั้งนานลืมเอาคาถาขึ้นมานี่หมอผีหมอใจ เป็นนักเวทแล้วว่ะพี่สวยพี่สวยดูนี่
โอ้ my god
นักเวทอ่ะ
พี่เขามีคาถาด้วยโอ้คาถาเวท้อ่ะ
โอ คาถาเวทมนต์อ่ะ
ฉันก็มีฉันมีอันนี้อ่ะ
อุ้ยอันนั้นเอาไว้พันกีหรือเปล่า
อาจจะใช่หรือเปล่า อันนี้พระอาณาหรือเปล่าพระอาณา
พระอาณาพระอาณาพี่สวยไปดูกันเร็วไปดูกันเร็วนี่นี่นี่
อ่ะไปดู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 
มันเป็นแบบว่า structure ใหม่เข้ามาอัปเดตเลยล่ะนี่ไง
โอเคโอเค
ตัดไว้ก่อนมันเกะกะทางเข้าเหมือนเป็นธนาคารเลยอ่ะ
อุ้ยอะไรนะ ก๊อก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 อุ้ย
อุ้ย ธนาคาร
ธนาคารจริงๆ
นี่ไง
ก๊อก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 
นี่ไง อุ้ยตู้เซฟโอ้โห
มีเงินไหม
โอ้
โอ้ my god สมบัติล้ำค่า
my god โอ้พี่ปากแห้งจัง ไม่ได้ปากแห้งนะคะพี่กินยานะคะมันขาวพี่เพิ่งกินยาแก้กรดไหลย้อนมานะคะมันก็เลยขาวๆเช็ดปากแบบโอ้โหเป็นรอยเลยอ่ะเป็นคราบเลยอ่ะนั่นไหน ทาลิปหน่อยหายยัง ดีขึ้นยัง โอ้ยลัทธิบุกว่ะอยากให้มานานแล้วครับต้องการมากเพราะว่าเราเป็นอาชีพใหม่ไง Necromancer นักเวทนะคะดูคาถาแจ๊สนี่คาถานักเวทจัดการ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  จัดการมันเอาวิญญาณให้ฉันเอาวิญญาณวิญญาณวิญญาณ วิญญาณชั่วร้ายนกออก นกออกฮ่าฮ่าพี่เสือดูนี่พี่เสือนี่ดูดูนี่ดูนี่ดูนะ
ไม่เห็นนะเป็นยังไงอ่ะ
นี่ไงดูดวิญญาณนี่ไง
ดูใส่กระทาเหรอ
เออเนี่ยฉันเป็นนักเวทเนี่ยฉันจะปลุกให้ดูนะ
อ่า
โอมจงตื่นขึ้นมา
โอ้ my god
นี่
รอดอ่ะเจฟ
โอมจงเอา
โอ้ my god โอ้ my god
วิญญาณไม่พอต้องใช้3 วิญญาณ
ชีแอนด้วยชีแอนด้วยชีแอนสู้
คือมันปลุกไม่ได้มันต้องใช้3วิญญาณนี่หว่าสะสมไว้อย่าเผานะอย่าเผานะ
อ่าสามวิญญาณต่อการปลูกหนึ่งครั้งเหรอ
ใช่ใช่เนี่ยอุ้ยโดนเดินแปลกๆพี่สวย โอเค ตั้งชื่อว่าพี่สวยพี่สวยเป็น undead ยิ่งตายยิ่งเก่งไงไม่ต้องกลัวตื่นขึ้นมาจะเก่งขึ้นเลย เก่งยัง
สวัสดีฉัน คือ undead
ทุกคน
สวัสดี
อุ้ยหมามาก
ว้าย
อู้อู้
อุ้ย
อู้อู้
ตีแรงปะตีแรงปะเนี่ยอุ้ยตีแรงนะ
อู้ สองที ทุกคนใครคือพี่สวยตัวจริงกันนะเห็นพี่สวยไหมพี่สวยอยู่ไหน พี่สวยคนไหนติ๊กตอกติ๊กตอก
ฉัน คือพี่สวยตัวจริ
ใครคือพี่สวยตัวจริงกันแน่เลย
ง
บอกได้เลยนะ โอ้ตัวนี้ตัวจริงกลิ่นปากเหม็นเลยลมหายใจมังกรพี่สวยซอมบี้
พี่สวยมานี่พี่สวยมานี่เออพี่สวยเดินมา
พี่สวยมาพี่สวยมาอ๋อ
โอเคโอเคเตรียมจุ๊บเตรียมจุ๊บ
อุ้ยอุ้ยเอาแล้วเลย
เออ
เอาแล้วดูดวิญญาณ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 
เอาเลยเลย ดูได้ไหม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 
ดูอยู่ดูอยู่ ดูดวิญญาณไปดิมาดิมาดิ
เลิศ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 
ดูดวิญญาณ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 นะดูดวิญญาณนะดูดวิญญาณนะ
เลิศ เลิศเลิศ เลิศเจ๊
ตอนนี้คือมันแจ้งว่าละเมิดอีกแล้ว TikTok เอ้ย Roblox เนี่ย Roblox แจ้งว่าละเมิดด้วยเสียงละเมิดอะไรดูดวิญญาณดูดวิญญาณไม่ทำผิดกฎอะไรเลยเราลองมาปลุกวิญญาณกันทุกคนปลุกตัวแดงได้ไหมวะ ตัวแดงปลุกได้ปะ อุ้ยได้ด้วยโว้ โว้ ว้าว ว้าว โอ้ โอ้พี่เสือดูตัวแดงปลุกได้ปลุกได้หมดเลยนี่เห็นปะ
ไหนดูซิโอ้ my god กองทำมาอันนี้ได้สูงสุดกี่ตัว
6 ตัว6 ตัว
โอ้ my god เอาตัวแดงคือตัวโหดเหรอ
นี่ อันนี้ ธนูไง
อ๋อธนูก็สามารถอัญเชิญได้เหรอ
ใช่
โอ้ my god ป้าแดงพี่สวยโอ้ my god มาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
นี่ไงแป้งชม
แปลงชมมาแล้วมาแล้วเริ่มเป็นซอมบี้กันแล้วเดี๋ยวได้เป็นในชีวิตจริงแน่นอนไม่ต้องห่วง
มาแล้วมาแล้ว ยายสอง ยายสองแป้งชมป้าแดงพี่สวยครบเลยโอเค
เออ โอ้เก็บนะ
เดี๋ยวลอง test ตรงนี้ก่อนไหมลองไหม
อ่ะ test ตรงนี้อ่ะ test ตรงนี้เธอ test อ่ะเธอ test
ซอมบี้จัดการอียอเฮ
เธอมันติด มันติดมันติดเออลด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 
อียอเฮ โอ้
อุ้ยลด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 
โอ้ ซอมบี้
เออ
ซอมบี้
แทงโดบุญงโรบูดแกงโรบูด
ซอมบี้ เอเอเออ
แกงโรบูดตีตีตี
มันติดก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 ัน ตีตี
โอ้ยเจนี่ โดนไฟฟ้าช็อตไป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 
ขึ้นมาขึ้นมา
ไปไปซอมบี้ซอมบี้ ซอมบี้ซอมบี้ขึ้นไปไหนไม่เป็นอีกเจ๊
ซอม โอ้ยซอมบี้เอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่ไปอ่ะเจ๊
ซอมบี้งง
เออดูดวิญญาณก่อนดูดวิญญาณ
เออ
เออดูดวิญญาณก่อนเออ
มา
อ๋อ กดคุยข้างบนเรียกรวมได้เหรอเนี่ยโอมขึ้นมา
เออโอมารุกุ๊กกุ๊กมารุกุ๊กกิ๊กมารุกุ๊กกู
เออ เปลี่ยนชื่อก่อนอันนี้เป็นเอมิแล้วกันเอมิ เออ
เอ๊ต้องหน้าลิงลิงนะ
อันนี้หน้าลิงมากนะเหมือนลิงเลยเนี่ยโอม
เออ
พูดผีจงมา
เรียกเลย
อ้าวไม่เห็นมาเลย
เรียกเลย ปีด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 ไหนปีดไหนปีดไหนปีด
มันแค่ปิด เฉยๆอ่ะปิดเฉยๆอ่ะอ้าวมันไม่วับมานี่นามันไม่ยอมขึ้นมาโอ้ยอุ้ยตกใจอันนี้พวกเอาพวกเราตัวปลอมเอา
โอ๊ย จัดการมันเจ๊มันบุกบ้านเราตัวปลอมเจ๊เอาเลย
ใครวะเนี่ย เอาเหรอ โอมจงตื่นขึ้นมา
เจ๊เอาเลย
จัดการมัน
จัดการเรียกมันเออ
ตีมันโอ้โห
ทุกคนจัดการเออจัดการ
โหแรงมากแรงมาก
จัดการจัดการเอออุ้ยลุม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 
โคตรแรงอ่ะดูดิ ดู โอ้ยแม่โดนยิงแม่โดนยิงโอ้ยโอ้ยแม่โดนยิงโอ้ยแม่โดนยิงอู้
พ่อพ่อพ่อ
อู้พ่อโดนยิง อู้ครบแล้วนบโอเค6ตัวพอดี พี่สวยนบป้าแดงแป้งชมเยสองเอมิโอเคดูนะฉัน
ฉันเก็บเนื้อเลยฉันเก็บเนื้อเลย
จะให้ลูกน้องฉันลงไปเลยทุกคนจัดการมัน
ฉันเก็บเนื้อก่อน
เฮ้ย จัดการมัน
เลิศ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 
โอ้ติดอีก
ไปไปไปซอมบี้
โอ้ยโอ้ย ซอมบี้ซอมบี้
แก๊งโรบูทลงไป
ลงไปลงไปดิลงไปอย่าผลักฉันลงไป ลงไป
ลงไปลงไปเออ
ลงไป ลงไปอีกกัดอีก
จัดการไหมจัดการไหม
กัดกัดดิ
ชี้เขมือบไหมชี้เขมือบไหม
ชี้ข้างหมดเลยชี้ต้องยิงคนนั้นตัวนั้นกัน
ชี้เขมือบ
เอออุ้ย
เออลงไป
แรงนะเนี่ย ที่เดียวหายเนี่ย
เฮ้ยลงไปแล้วลงไปหมดแล้วลงไปหมดแล้ว
โอ้จัดการลูกแม่จัดการมันจัดการมัน โอ
เขมือบอุ้ยทีเดียวแบบหายเลยอ่ะ
้ย โคตรแรงอุ้ยนี่ไง เธอคิดว่าลูกฉันจะสู้ได้ปะ เรียกรวม เอามันก็รวมได้ดิทำไมในหอมันขึ้นไม่ได้วะหรือว่าเขาห้าม
มันน่าจะติดบันได
เออไปไป
ไปดูดิ ไปเลยเออไปไปอุ้ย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 แรงมาก
โอ้ โอ้โอ้โหโอ้ย
อุ้ยอุ้ย
มีโอ้โหโอ้โห
อุ้ย
โอ้
อุ้ยตบหมีแล้วอุ้ยตบหมีเร็วมาก
โห อันนี้
โหโหดมาก
ลูกฉันขิดแล้วเหรอเนี่ยเอมิกับใครขิดน่ะ
คิดเหรอ
ยายสองขิด แล้วก็เอมิขิด ป้าแดงขิด
อ่ะแต่ว่าไป ดูวิญญาณใหม่ได้ไหม
น่าจะได้ฉันว่าฉันจะไม่ยอมให้เธอขิดแล้วหรอก
อ๋อนี่ไงมันจะเป็นอุ้ยเธอมันจะเป็นอะไรนี้เลยเธอดูดิ
อ๋อเป็นหลุมศพเหรอ
หลุมศพเออ
<laughs> ป้าแดง ยายสองเอมิ
เออ
เมื่อลูกน้องฉันตายใช่ไหมฉันสามารถที่จะเอาตัวใหม่ก็ได้นี่นะตื่นขึ้นมาป้าแดง
จ้า เลิศอ่ะ
ยายสองเอมงเอมิตื่นขึ้นมาเอาให้หมด
โอ้ my god
พี่สวยนี่
มา
ทุกคนเราจะมา test damage กันนะคะว่าน้องๆเราเนี่ยจะยังไงบ้างโอ้ย
ไหน อุ้ย มีเยอะมากว้ายมันก็โดนกัดฉันพี่แจ๊ดแก้แค้นให้หน่อย
เจอแน่ ได้เลย จัดการมาลูกแม่
ว้ายมาพี่สวยมาพี่สวยลงไปแล้วช่วย
มา มาลุมกัดมาลุมกัดมาลุมกัดมา
อ๋อ
เอา ไปแก้แค้นให้หมาเร็วแก้แค้นให้ไมโลลงไปลงไปดิ
มาฉันตายยัง ไม่
ลงไป
มาฉันช่วย
ลงไปดิ ลงไป ลงไปดิลงไปลงไปเร็วลงไปลงไปเออลงไปเออเออเอาเลยเลย
เออ
เออกัดมันกัดมันกัดมัน
แก้แค้นไม่โดนหน่อยแก้แค้นหน่อย
เอาเลยลุม ลุมมัน
โอ๊ย
ลุมดิ
โอ๊ย
ลุมดิลุมดิ
เดี๋ยวมันทำอะไรอ่ะมันยืนทำอะไรมันรว้
เออโอ ทีเดียว
มพล
ทีเดียวว้ายว้าย
เจ๊มัน
กัดมันกัดมันกัดมันอู้กัดมัน
เออ
กัดมันกัดมันกัดมัน
กัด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 มันกัดมันกัด
กัดมันโอ้ย มีกัดฉันมีกัดฉันมีกัดฉัน
จะทำไงฉันไม่มีปืน
เออ
ฉันไม่มีปืนฉันมีที่ชุบฉันมีที่ชุบ
ชุบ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 เจ้าอุ้ยกัดแรงมากกัดแรงมาก
หมาฉันอยู่ไหนอ่ะ
ลูกฉันขิดมั้งยาวเธอ
นั่นไงพี่สวยนอนตุ๊บอยู่นั่นน่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรฉันฟื้นได้พี่สวยตัวไหนอยากได้ตัวไหนอยากเกิดมาเป็นตัวไหนเร็วจิ้มจิ้มเร็วตัวไหน
โอเค อยากเกิด
ตัวนี้นี่
เป็นตัวสีแดง
สีแดงเหรอได้พี่สวยลุกขึ้นมา เออชื่อตด
เลิศมาก
<laughs> ชื่อน้องตด <laughs> เที่ยวดีๆน้องตด
<laughs> น้องตดเหม็น
ทำไมพี่สวยคืนชีพมา
จัดการมัน
โอเคคืนชีพแล้ว
เจ๊หนูหิวแล้วเนี่ย
กินเนื้อสดไปก่อน
โอ้เลือดหนูเนินนิดเดียว
ลงไป
สุดปะ
มา ลงไปลงไป อู้ลงไปดิลงไปอ้ยอุ้ย
รอดรอดุ จัดการมัน
โอ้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 
จัดการมัน
โอ้ มันเล่นใหญ่ว่ะเล่นใหญ่เอาใหม่มันเล่นใหญ่ว่ะตรงนะใครตายวะดูหน่อย
เกมนี้ยายสองไม่รอด
เอ็มพี่ใหญ่ตองเหรอ
นบนบนอนขีดนอนนอน
ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาให้หมดตื่นขึ้นมาให้หมด เออลงไปใหม่
เข้า
ลงไปใหม่ ลงไป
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 ทุกคน
ลงไป
ตบตบ
โอ้ยโอ้ยกระสุนหมดทุกอย่างแหละ
มันยืนนิ่งจะยังยิงอีกยิงอีกยิง
ฉันไม่มีกระสุนยิงแล้วว่าเอาไงอะ ฉันลงไปตี
แล้วกระโดดลงไปฟัน
จัดการมันจัดการจัดการมันจัดการมันจัดการมัน
โอเค โอเค
จัดการหมีโอ
เลิศมา
้
ก
เก็บหมดเลยอ่ะโคตรโหดเลยอ่ะ
ในที่สุด
เฮ้ยกล่องแดงพี่ตัวกล่องแดง
น้องหมาสวย น้องหมาสวยของฉัน
เด็กซ่อนกล่องแดงไว้อ่ะอ้าว
วะ
พี่สวย เดี๋ยวไปปลุกให้
<laughs> หมาสวยไงเป็นไงล่ะหมามันมาล้างแค้นนะสิฉันไม่ทำเพื่อนมาตายนะเมื่อกี้
เดี๋ยวฉันปลุกให้ปลุกให้โอม เด็กคอมเมนเตอร์จงตื่นขึ้นมานี่เห็นไหมล่ะแอปเวอร์อุ้ยอุ้ย อุ้ย
ฉันเป็นซอมบี้
เออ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 
อุ้ย ซอมบี้จะเป็นอุ้ยได้คนนี้ได้เหรอได้ปืนอันนี้ได้เหรอ
ใช่ไปเร็วกลับบ้านกันเร็วกลับบ้านก่อนช่วยเด็กออกมาเร็ว
โอ๊ยโอ๊ยเลิกกัดสักที
คิวเด็กออกมา คิวเด็กออกมา
เลิกกัดสักทีฉันอยากเป็นซอมบี้แล้วอีก2ขั้นก็จะเป็นขั้น5แล้วนะ
ขั้นท่านอะไรได้อ่ะ
ก็แค่มันจะได้คอย200คอยแล้วก็ Crock Pot cook faster นะคะเจ๊
อืม
ฉันเดินตกหลุม
เจเอ้ยเจเอ้ยเดี๋ยวค่อยช่วยตอนเช้าแล้วกันเช้าแล้วด้วยโอ้ เช้าพอดีเลย
จะทำอาหารเร็วขึ้น
มีเบนเดตว่าในตัว
ไม่มีไม่เหลือเลยฉันไม่เหลืออะไรในตัวด้วยซ้ำฉันรีบวิ่งจากถ้ำไง
อ๋อนี่มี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 นี่เดี๋ยว
แต่เจ๊มี necromancer เจ๊ต้องจัดการมัน
เจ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 
จัดการมัน พวกเจ๊ล่ะพวกเจ๊ไปไหน พวกเจโอ้ยพวกเจไม่ช่วยเลย
ไม่น่าวิ่งกลับมาช่วยมันเลย ก็ประมาณนี้นะทุกคนอาชีพของเราหมอผีนะคะ ตอนนี้เราเป็นผีตัวเอง
ใช่เดี๋ยวไว้มารีวิวใหม่เดี๋ยวไว้มารีวิวใหม่แบบจึ้งๆนะคะ
อ้าวดีใหม่ รอบนี้เรามีเวลาจำกัดต้องไปธุระต่อนะก็เลยเอามารีวิวคร่าวๆใครอยากดูรีวิวต่อกดติดตามไว้เลยนะคะเดี๋ยวมารีวิวว่าเอาบอสเอาหัวหน้ามาเป็นลูกน้องโอเคปะ
ใช่